เออดันดัน เออโอ้จะชนต้นไม้ ฮะ โอเค ไปว่าแล้วโอ้ทิ้งเลยไปแล้ว สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบาน วันนี้นะครับเราจะมาดู น้อง ซื่นใจครับ น้องซื่นใจ ไปผูกข้างล่างนะครับ เอาแล้วครับ น้องชื่นใจผมนี่เท่ากับว่าฆ่าเขาไปตัว ไปยังจะไปยัง ฮะ โอเค ไปว่าแล้วโอ้ทิ้งเลยไปแล้ว ควานช้างผมไปแล้วครับ มาดูชื่นใจหน่อย วันนี้อาจจะมีถลอก เราดูโซ่เนี่ยว่าจะ พาเจ๊ไพบูลย์ไปปล่อยป่านะครับโซ่นี้ สองสามเดือนแล้ว นี่นี่นี่ ชื่นใจหาของนะครับ เออ ชื่นใจถูนะครับ เชะ ฮะ เฮ็ดใช่ไหม คือได้ยินข่าวว่าทองเสีย คือได้ยินข่าวว่าทองเสีย
ท้องเสียกำลังเริ่มฟื้นตัวได้จักหน่อยอยู่มันเริ่มหายแล้ว ปาดที่แล้วแล้วเป็นแห้งไง
อืม
มันเปลี่ยนหญ้ามันเป็นหญ้าอ่อนรู้จักหยังนี่แหละเถอะ
อืม
เป็นหญ้าอ่อน
เป็นยาอ่อนแต่ว่าเศร้าแล้ว
เออมันเป็นหญ้าอ่อนบัดนี้มันท้องเสียไหม
อืม
กินแต่ปลายหญ้านะ
กินแต่ปลาย่าครับผมก็เสียวนะครับ
ก็เลยตัดต้นไม้มันให้มันกิน
ถือใจเลยชื่นใจฮะเนี่ย ถูเบิดมือดิ ถูซ้ายถูขวาถูหน้าถูหลังนะครับ โอ้ งับ งับนี่จอมงับเนาะ งับเก่งอ่ะ เออดันดัน เออโอ้จะชนต้นไม้โอ้โห อ้าว ถูกใจเขาละ อืม ถูกใจเขาเลย อืมโอ้โหมือยาวด้วย อืมมือยาวสาวได้สาวเอา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มุสูหูบาวามุสูสิเฮ็ดให้คนถึกลูกหลงนี่ <laughs> อุ้ยชื่นใจตาบ่มื่น โอ้ครับที่จะเดินวนนะครับแต่ว่าวนไม่ได้แล้วพี่น้อง โอ้ขาไหนหักซะเนาะ โอ้โหมีแหงครับ จัดเต็มเอาไล่หมาครับไล่หมา อือ แล้วหมาก็มาหาคนครับ เสะ
ขอเช่าสถานที่หน่อย ทำอะไร
ทำอะไร เออหาวหาวแล้ว <laughs> มันหาวอีหยัง คือวันนี้ช่างทำการออกเหล็กนะครับช่างไม่มีที่ออกเหล็ก ช่างก็เลยขอ นะครับว่าให้ชื่นใจเอาพอกออกเพราะว่าชื่นใจนี่ มันชอบแบบว่ายังไงนะ เขาก็เสียวๆนะครับเสียวๆตูดเขา <laughs> น้องชื่นใจชอบไป
โยนเขาดิ
เออ
โยนเขาครับ
จับนั่นจับนี่โยนนั่นโยนนี่ครับเขาก็เสียวเหมือนกัน จับสับปะรดโยนอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ย มันไปโยนได้ล่ะ ทักทายซื่อๆอันนี้เขาไม่เรียกว่าทักทายแล้วชื่นใจ เขาเรียกว่า อ่า หวังเด็ดหัวแล้ว โอ้ถูกใจเขาละ โอ้ โอ้ คือเขามองไม่เห็นข้างหน้านะครับช้าง เขาก็ทำการกะกะเอานะ
มันกินได้บ่ต้นมะขามเนี่ยรูดมาเหี่ย
โอ้ พอดีเลยเลยถูข้อฮะนี่เออ
ดูใหม่พอดีเลย
โอ้ โอ้ตด เสียงตด เสียงตดแรงแท้ วันนี้น่าจะไม่มีแดดนะครับ เพราะว่าดูจาก สภาพอากาศท้องฟ้าแล้ว มันไม่มีอะไรเลย อืมอืมอืมเปลี่ยนที่ใหม่เขากระดีกระดานะครับ เขาหาว
โอ้พอดีเลยเฮ้ย
ฮะ
พอดีเลย
พอดีเลยเองวะ
เดี๋ยวให้ดูต้นไม้วะ
โอ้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 กลมเลย เห็นตะดาก เออเออดู โอ้คือสิมีแห้งครับ เห็นตะง่าหน่อย โอ้อันนี้มันเอียงนี่ บ่อื้อบ่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างงานะครับพายภูคำสูงนะครับ นี่โซ่นี่ <laughs> ผูกช้างตกมันนะ รุ่น วัยรุ่นเลยนะ เออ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  อู้เอาเอาอู้ หักลูกหักหัก หักเลยลูกมันจะหักเลย
เกียร์เกียร์มุดพักที่เจ๊ได้มาพักละ มองเกียร์มองเกียร์มุดพักไม่สิ เกียร์พักนี่เนาะ ไอ้ก็แปะตัวเกียร์ไม่ห้วยได้อันนี้ล่ะ ฮะเรา
เอาถูกแล้ว
ฮะ น้ำก็มีครับ
น้ำก็มี <laughs> ว้าว
เออมาผ่านเขานี่นะเขาเอ้ยนี่เห็นไหม ทำให้แกหน่อย
อืม อืม
ทำให้แกหน่อย
วันนี้อาจจะมีงาหักนะครับ
วันนี้คุณครูไปไหนไหมครับวันนี้
ฮะ
คุณครูจะไปไหนไหม
อยู่นี่แล้วจะไปใส่
เออเดี๋ยวผมจะไปปลูกยาไปสร้างเลยครับ ปลูกอะไร แล้วพวก
ปลูกหญ้า
ครับ
พาคนงานไปปลูกอ่ะ
ครับ
ปลูกตอนนี้ก็ดีเหมือนกันครับฝนเพิ่งตก น่าจะเกิดโอเคอยู่ เอารีบกินชื่นใจ น้ำโครงการก็จะหมดแล้ว
ในตะเกียบเลยเจาะกระดานมั้งเนาะ
เขาว่าให้เจาะบาดาลเขาอยู่
ครับ
เพราะว่าน้ำจะเบิดแล้ว สร้างหลายเด้สร้างกลับมันจะพึ่งอะไรเนาะ
แมน
สร้างหลายขึ้น คือช้างเยอะขึ้นนะครับทีนี้ปริมาณการใช้น้ำ ไม่ใช่แค่ช้างใช้นะครับ คนก็ใช้
คุณก็ใช้อาบ
เออ ปกตินะครับเขาคำนวณแล้วว่า ช้างหนึ่งร้อยกว่าเชือกคนเท่านี้ใช้หมดนะครับแต่ตอนนี้ช้างมัน อ่าสองร้อยครับ สองร้อยอ่านิดๆเสร็จแล้วคนก็เพิ่มขึ้นมาอีก เท่าไหร่ทีนี้ปริมาณการใช้น้ำนะครับก็เยอะขึ้น โอ้โหโอ้โห โอ้ แรงมากครับแรงมาก พลัง เกือบเกือบใส่ <laughs> อ่ะตั้งกินทั้งเรียนล่ะชื่นใจก็ได้ แซ่บปะลูก เออ เออ มัดโสปัดสร้างหายเลย โอ้ โซ่นี้นะครับต้องต้องคู่ควรกับเจ๊ไพบูลย์นะครับ
ครับใช่
อันนั้นร้ายของจริง
แกเอาไว้รับแขกครับบางแกแขกมาไม่เห็นช้าง
ฮะ
เอาไว้รับแขก
อ๋อเจ๊ไว้รับแขก
ครับกลัวแขกเข้ามากลัวมัน
เอาไม่เอาไม่เอาชื่นใจไว้รับรับแขกนะครับ
ฮะ
เอาชื่นใจไว้รับแขกก็ได้
ไม่ครับมันไม่ได้ครับผมผมไม่อยู่ครับกลัว
<laughs> กลัวแขกหัวแตก
ครับ
<laughs>
แกทำร้ายแขกแล้วบางทีก็โยนสับปะรดถูกกระจกถูกอะไรแตกอีก
เอาโอเคครับผมไม่ลืมกดไลค์
ว่าจะหัดมันใส่หมวกอยู่นี่
กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
บัวบาน
หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผม
พูดดังมากเลยเด้ บัวบาน